สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูมีนบุรีนะฮะ ก็ตอนนี้ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูมีนบุรีก็มีการทำทางเชื่อมระหว่างสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูมีนบุรีไปที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มตรงนี้นะฮะทุกคน ก็ถือว่าเป็นการทำล่วงหน้าเลยนะฮะทุกคน ก่อนที่สายสีส้มจะเปิดในปี เจ็ดสาม นะฮะ ก็อีกหลายปีอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็มาทำล่วงหน้าให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีอาคารจอดรถนะฮะ Park and Ride ของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสุวินทวงศ์นะฮะ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีส้มก็จะวิ่งจากรามคำแหงมาที่สุวินทวงศ์นะฮะ มาที่มีนบุรีนะครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มก็จะเปิดให้บริการปี เจ็ดสาม นะฮะ ก็ได้ผู้รับสัมปทานไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี อี เอ็ม นะฮะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการติดตั้งระบบนะฮะ โดยบริษัทชอกันช่างก็ได้เข้าพื้นที่การติดตั้งระบบนะฮะ แล้วก็ บี อี เอ็ม เองนะฮะ ก็กำลังจัดหาขบวนรถนะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากมีนบุรีไปที่วงแหวนรามอินทรานะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ก็สำหรับตัวขบวนรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะ ทาง บี อี เอ็ม ก็เปิดเผยนะครับว่าที่เล็งๆไว้มีสองบริษัทก็คือบริษัทซีเมนส์ของเยอรมนีนะฮะ ก็จะเหมือนกับสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็บริษัทของญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเหมือนของสายสีม่วงนะฮะ แต่ถ้าถามส่วนตัวผมผมชอบญี่ปุ่นมากกว่านะฮะ อยากได้ความเป็นญี่ปุ่นนะฮะ ก็บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มมีนบุรีตอนนี้ก็มีช่างกำลังทำงานอยู่นะฮะ กำลังติดตั้งระบบอยู่นะครับ ชอกันช่างก็เข้าดำเนินการติดตั้งระบบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะ ก็มีทั้งหมดสองเฟสนะฮะ ก็คือเฟสที่เป็นโซนตะวันออกนะฮะ โซนตะวันออกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือแค่ติดตั้งระบบแล้วก็จัดหาขบวนรถนะครับ แล้วก็โซนตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นโซนที่ไปทางศิริราชนะครับ ผ่านราชประสงค์ประตูน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ขบวนรถมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวขบวนรถเขาก็จะไปกับขบวนเพื่อวนมาฝั่งนี้เพื่อมารับเรานะฮะ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวจากมีนบุรีไปลงที่วงแหวนรามอินทรานะครับ จากนั้นก็จะรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะฮะ จากวงแหวนรามอินทราไปยาวๆจนถึงห้าแยกลาดพร้าวเลยนะครับ เสียงช่างกำลังทำงานนะฮะ เขากำลังทำทางเชื่อมนะครับ ทางเชื่อมไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มมีนบุรีนะฮะ เป็นทางเชื่อมระหว่าง สีชมพูกับสีส้มนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทำล่วงหน้าเลยนะครับ ช่วงนี้ใครมาที่สถานีมีนบุรี ก็อาจจะได้ยินเสียงดังแบบนี้นะทุกคน มาแล้วครับ
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก สามสิบ วินาที The next train will arrive in thirty seconds.
ลายนี้เอาจริงๆผมชอบนะครับ ป้ายโฆษณาบนรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะ โอเคมาม่านะครับบายพี่อิงค์วรันธรนะครับ พี่สาวของผมเองนะฮะ เพราะว่าพี่เขาก็เป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยมด้วยนะครับ แล้วเมื่อปีที่แล้วเขาก็มาคอนเสิร์ตที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรนะฮะ น้องๆชอบกันใหญ่นะครับ นี่ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ก็ จะมีขบวนหนึ่งที่มีเสียงประกาศของพี่อิงค์วรันธรด้วยนะครับ เพลงของพี่อิงค์วรันธรหลายๆเพลงนี่ก็เป็นเพลงที่ฮิตติดหูหลายเพลงเลยนะฮะ ติดหูหลายๆคนนะครับ
สถานีต่อไป ตลาดมีนบุรี Next station Minburi Market.
สถานีต่อไปสถานีตลาดมินบุรีนะครับ ฝั่งนี้เป็นถนนสุวินทวงศ์นะฮะ โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มก็จะวิ่ง มากับถนนสุวินทวงศ์นะครับ วิ่งมาจากรามคำแหงนะทุกคน นี่นะครับคลองแสนแสบนะฮะ มีเรือไฟฟ้าวิ่งอยู่ด้วยนะฮะ โดยเรือไฟฟ้านี่ก็จะวิ่งมาจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะฮะทุกคน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะลองรีวิวเรือไฟฟ้าดูนะทุกคน เรือไฟฟ้านี่ผมเคยรีวิวที่ คลองพดุงกรุงเกษมนะเดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะครับ ก็ให้บริการฟรีนะครับตอนนี้ ตรงนี้เป็นส่วนของตลาดมีนบุรีนะฮะก็เป็นตลาดหนึ่งที่ใหญ่นะครับ มี วินรถตู้ด้วยนะครับถ้ารถเมล์ก็มีนะครับ ของสดจะอยู่ฝั่งนี้นะ อาหารที่สำเร็จรูปนะครับ
ตลาดมีนบุรี
สถานีต่อไปเป็นสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตูไม่ยืนพิงเสา
สถานีก็จะอยู่หน้าโรงเรียนเศรษฐบุตรเลยนะทุกคน
และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention!
ซ้ายมือนะครับก็เป็น
Please move inside the train, away from door areas.
โรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะครับ
Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป เศรษฐบุตรบำเพ็ญ Next station เศรษฐบุตรบำเพ็ญ ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the M R T Pink Line system. Thank you.
ตรงนู้นก็เป็นแนวทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะฮะ ก็จะวิ่งไปทางรามคำแหงนะครับทุกคน
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ
สถานีเศรษฐบุตรนะครับ ก็อยู่ติดกับโรงเรียนเศรษฐบุตรเลยนะทุกคนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ
สถานีต่อไป บางชัน Next station
สถานีต่อไปสถานีบางชันนะครับ
บางชัน
ซ้ายมือนะครับก็จะมีร้านหัวปลาช่องนนทรีนะทุกคนหัวปลาช่องนนทรีที่นี่สาขาใหญ่นะครับ ก็อยู่ติดกับสถานีบางชันเลยนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ผมจะไปกินที่บางนานะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วนะครับเพราะว่าน้องผมก็ไม่ได้เข้าหอแถวสมุทรปราการแล้วนะ
บางชัน
น้องผมย้ายมาอยู่โรงพยาบาลรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นสวนสยามนะครับแต่ว่าสวนสยามช่วงนี้ได้ยินข่าวมานะครับว่าไม่ค่อยมีคนเลยนะก็ไม่ค่อยมีคนมาสักพักหนึ่งแล้วนะตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะฮะเงียบเหงามากนะครับไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะทุกคน ถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวสวนสยามสักหน่อยนะสวนสยามทะเลกรุงเทพหรือว่าสวนสยาม Amazing Park นะ ชื่อเดิมคือสวนสยามทะเลกรุงเทพแต่ว่าตอนนี้ ก็เปลี่ยนมาเป็นสวนสยาม Amazing Park นะฮะ นี่นะครับสวนสยามนะทุกคน โอ้โหเพื่อนๆดูสิเครื่องเล่นไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะ นานๆทีเขาบอกว่าจะได้
สถานีต่อไป นพรัตน์
เห็นนักท่องเที่ยวมาเล่นรถไฟเหาะกันนะครับ
Next station นพรัตน์
เงียบเหงามากๆนะครับสำหรับสวนสยามนะทุกคน หลายๆคนมาเดินสวนสยามก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะฮะว่าเงียบเหงามากๆนะครับ เงียบเลยฮะ ไม่มีคนเลยนะสวนสยามนะครับ ผมว่า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมต้องมาเที่ยวสวนสยามซะหน่อยแล้วเนาะทุกคนจะได้อัปเดตบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าสวนสยามณวันนี้เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็มี community mall นะครับ ขวามือเป็นโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะทุกคน ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นตึกเยอะแยะเลยนะฮะ ก็เป็นฝั่งของกรุงเทพฝั่งในเมืองนะฮะ เห็นตึกใบหยกด้วยนะครับ วันนี้เมฆเยอะแต่ก็ยังโชคดีเห็นตึกใบหยกนะทุกคน
นพรัตน์
สถานีนพรัตน์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลงสถานีหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสถานีวงแหวนรามอินทรานะฮะ ถ้าใครจะไปห้างแฟชั่นไอแลนด์นะฮะก็ให้ลงที่สถานีหน้าก็คือสถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ
สถานีต่อไป วงแหวนรามอินทรา Next station Outer Ring Road รามอินทรา
แฟชั่นไอแลนด์จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ถนนที่เราเห็นก็คือถนนกาญจนาภิเษกหรือว่ามอเตอร์เวย์หมายเลขเก้านะครับ วงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกนะ เส้นนี้ก็จะไปบางปะอินอยุธยานะครับ แต่ถ้าวิ่งไปฝั่งนี้นะฮะก็จะไปบางนา
วงแหวนรามอินทรา
ไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้นะฮะหรือว่าจะไปพัทยาก็ได้นะครับ
Outer Ring Road รามอินทรา
ก็ไปเชื่อมกับมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะฮะกรุงเทพพัทยานะครับระยองนะ โอเคครับ ก็ถึงสถานีวงแหวนรามอินทราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อยู่บริเวณถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้านะครับ วงแหวนตะวันออกนะครับ บางนาบางปะอินนะฮะ ถ้าไปทางขวาก็จะไปบางปะอินไปอยุธยานะครับ แต่ถ้าไปทางซ้ายนะครับ ก็จะไป บางนาไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้นะ หรือว่าจะไปพัทยาไปชลบุรี ไประยองจันทบุรีออกสู่ภาคตะวันออกได้นะครับ แต่ว่าต้องไปเชื่อมกับอีกเส้นหนึ่งนะฮะก็คือมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะฮะมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดก็จะไปทางตะวันออกนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ